Mitsubishi Pajero Sport สองจุดสี่ GT Premium ปี สองพันสิบหก สี่ ดับเบิลยู ดี ตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ เป็นเครื่องดีเซล หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้าให้กำลังเต็มที่เลยนะครับ มี navigator ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้แผนที่ แล้วก็กล้องมองหลังให้ด้วยนะครับ แล้วก็จอกลางตรงนี้ก็มีให้เรียบร้อยนะครับ ผมขายเหลือ สวัสดีครับ ผมเซลจีนะฮะ วันนี้เจอกันเช่นเคยเลยนะครับ กับการรีวิวรถนะฮะ ช่วงเซลช่วยขายรถนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดรถยนต์มือสองนะฮะ อยู่แถวถนนกาญจนาภิเษกนะฮะ TK Good Car นะครับแต่เราก็เปิดมาเกือบ สามสิบ ปีแล้วนะฮะ มีรถให้ท่านเลือกมากกว่าถึง สองร้อย คันนะฮะ ท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้สามารถแวะชมได้นะครับ ร้านเราติดถนนใหญ่เลยฮะ ติดกับร้านอาหารครัวแจงอเยื้องๆสมาคมชาวปากใต้นะครับ เจอกันทุกวันนะฮะ เราไม่มีวันหยุดเลยนะครับ เทศกาลเราก็เปิดทุกวันนะฮะ วันนี้เรามีรถตลาดรถ PPV เป็นรถเจ็ดที่นั่งเป็นรถครอบครัวราคาเบาๆมาให้ลูกค้านะครับ นั่นก็คือเจ้า Mitsubishi Pajero Sport สองจุดสี่ GT Premium ปี สองพันสิบหก นั่นเองนะฮะ รถมือเดียวรถบ้านไม่แท้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันนะว่าออปชั่นภายนอกภายในตัวเนี้ยเขาน่าใช้ขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวรับชมกันเลยครับรถเด่นรถดังประจำสัปดาห์นี้นะ นั่นก็คือเจ้า Mitsubishi Pajero Sport GT Premium ปี สองพันสิบหก สองจุดสี่ นะ ตัวนี้เป็นตัวขับ สี่ ล้อนะครับก็ตัวออฟโรดนั่นเองนะครับ ภายนอกก็คือเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นสีเทานะฮะ สีเทาสวยเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันนะตัวนี้เจ้า Mitsubishi นะฮะ ตัวนี้ก็จะมีโลโก้ Mitsu แล้วกระจังด้านหน้าตัวนี้ก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับ แล้วก็ไฟหน้าก็จะเป็นแบบตัวโปรเจคเตอร์นะฮะ มีไฟ Daytime Running Light ให้เรียบร้อยนะครับ พร้อม Parking Sensor ด้านหน้า แล้วก็ไฟตัดหมอกด้วยนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นสีเทานะฮะ ตัดกับตัวสีรถซึ่งสวยงามลงตัวกันเลยนะครับ ด้านข้างตัวนี้ก็ให้มาด้วยกระจกมองข้าง เป็นแบบไฟฟ้านะครับ ตัวนี้พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าเลยนะฮะแล้วก็เป็นตัวโครเมียมมีไฟเลี้ยวตรงกระจกด้านนี้นะครับแล้วด้านล่างก็จะเป็นสีดำด้านนะทั้งสองฝั่งเลยนะครับพร้อมติดฟิล์มใหม่ๆให้ลูกค้าเลยนะครับเรียบร้อยเลยส่วนมือเปิดตัวนี้ก็จะเป็นแบบโครเมียมทั้งสี่บานนะฮะกุญแจก็เป็นแบบ Smart Entry นะสามารถเปิดอัตโนมัติได้นะครับ บันไดก็จะเป็น original จากโรงงานเลยนะสีสวยๆเดิมๆนะฮะอันนี้บันไดก็แข็งแรงทนทานดีนะครับ เดี๋ยวเรามาชมเจ้าล้อแม็กกันเลยนะตัวนี้ก็ล้อแม็กก็จะเป็นแบบอลลอยนะฮะก็จะเป็นสีเงาร่องดำนะฮะแล้วก็ยางที่ให้มาสี่เส้นก็ยังใหม่ๆสำหรับลูกค้าเลยนะครับนั่นก็คือยางมิชลินนะฮะแล้วก็จะเป็นขอบที่ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ก็คือขอบ สิบแปด เลยด้านหน้าก็จะเป็นดิสเบรกด้านหลังก็ดิสเบรกนะฮะตัวนี้ก็ ในเรื่องการเบรกก็จะดีกว่าเบรกดรัมนิดนึงเพราะว่าในเรามาด้วยความเร็วตัวนี้ก็จะระบายเรื่องความร้อนได้มากเลยนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูด้านบนแล้วตรงนี้ก็จะมีสปอยเลอร์ด้านหลังให้ด้วยนะครับก็มาจากโรงงานเลยนะพร้อมฟิล์มเรียบร้อยแล้วก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามให้เรียบร้อยแล้วก็จะมีตัวไล่ฝ้าให้เรียบร้อยนะตัวที่ปัดน้ำฝนก็จะเป็นแบบอัตโนมัตินะฮะจากโรงงานไฟท้ายเจ้ามิตซูคันนี้ก็เด่นมองเห็นเด่นชัดตามสไตล์มิตซูนะฮะอันนี้ก็สวยงามมากเลยนะแล้วก็ ส่วนฝาท้ายตัวนี้ก็จะมีโลโก้ตรงนี้นะครับพร้อม แถบโครเมียมตรงนี้นะฮะแล้วก็บ่งบอกถึง MITSUBISHI PAJERO สปอร์ต สี่ ดับเบิลยู ดี ตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเป็นตัวออฟโรดนะสำหรับสายลุยที่ชอบนะฮะ แล้วก็ในเรื่องความปลอดภัยก็จะมี Marking Sensor ด้านหลังตรงนี้ก็อยู่ประมาณสักหกจุดนะฮะแล้วก็มีกล้องมองหลังให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยนะครับเดี๋ยวมาดูด้านล่างกันเลยนะตัวนี้ยางอะไหล่ก็อยู่ด้านล่างนะฮะก็ใหม่ๆนะยังไม่ลงพื้นเลยด้านล่างก็ไม่มีเรื่อง จมน้ำหรือมีอุบัติเหตุมาด้านท้ายนะครับไม่มีเป็นสนิมเลยนะนี้เดิมๆจากโรงงานเลยครับเดี๋ยวเรามาเปิดฝาท้ายด้านท้ายกันเลยนะครับตัวนี้ก็ยังไม่เป็นไฟฟ้านะฮะตัวนี้ก็จะเป็นแบบเป็นนวดธรรมดาโช้คก็แน่นๆเดิมๆเลยนะครับตัวนี้หัวน็อตฝั่งด้านขวาเดิมนะฮะไม่มีการแกะไม่มีการเปลี่ยนเดิมเลยฝั่งด้านขวานะครับสองจุดเลยนะครับฝั่งด้านซ้ายตัวนี้ก็น็อตเดิมๆไม่มีการแกะไม่มีการถอดไม่มีการเปลี่ยนฝาเดิมผิวแห้งบางๆรอยเมคอาร์ตเดิมๆสวยงามร่องน้ำเดิมๆสวยงามเมคอาร์ตสวยงามเลยนะครับฝาท้ายตะเข็บ ตรงแนวสวยงาม ทั้งบานเลยนะครับมีรอยเมคอาร์ตคมๆเอานิ้วลูบเนี่ยจะมีความรู้สึกคมๆนะเขาบ่งบอกถึงรถคันนี้ไม่มีเรื่องอุบัติเหตุชนด้านท้ายมาเลยครับเนี่ยตะเข็บสวยงามเดิมเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูประตูฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งด้านท้ายของคนขับนะเราก็จะเปิดเบรกอาร์ตให้ดูเลยนะก็บ่งบอกถึงเรื่องไม่มีเรื่องอุบัติเหตุชนด้านข้างมานะครับเม็ดอาร์ตสวยงามเลยทั้งฝั่งคนขับทั้งฝั่งคนนั่งนะผมเปิดให้ดูเลยนะตะเข็บสวยงามเลยซอกประตูทุกอย่างสวยงามหมดเดิมทั้งคันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าของเจ้า Mitsubishi Pajero Sport Premium สองจุดสี่ จี ที นะครับ ตัว Off-Road ตัวขับ สี่ นะคันนี้ ก็เป็นเครื่อง สองจุดสี่ ลิตรนะฮะ เป็นเครื่อง common rail เกี่ยวกับเรื่องอัตราการกินน้ำมันรุ่นนี้ต้องบอกว่าตอบโจทย์มากประหยัดมากเลยนะครับสำหรับรถครอบครัวราคาเบาๆนะอ่าเดี๋ยวเปิดมาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ระบบเบรกก็จะเป็นแบบ เอ บี เอส สี่ ล้อเลยนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องดีเซล หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้าให้กำลังเต็มที่เลยนะครับ อ่ะเราเปิดกันมาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูฝาหน้ากันเลยนะครับ อ่ะน็อตฝากระโปรงด้านหน้าทั้งบนทั้งล่างเดิมเลยนะครับ ไม่มีการแกะไม่มีการเปลี่ยนไม่มีการไขนะครับ แล้วก็ตะเข็บฝากระโปรงอ่ะตรงนี้นะสวยงามเดิมเลยนะครับ ผิวแห้งๆเดิมๆไม่มีการเปลี่ยนฝามานะครับกันความร้อนเดิมๆนะนี่รอยแม็กอาร์ตยังมีความคมอยู่ ตะเข็บสวยงาม ตรงแนวสวยงามเลยนะครับ มาดูหัวน็อตฝากระโปรงด้านขวาทั้งบนทั้งล่างแล้วก็ไม่มีการแกะไม่มีการเปลี่ยนนะครับบังโคลนซอกซับในเดิมๆบังโคลนไม่มีสีโป๊เดิมเลยนะครับ รวมมาถึงคานด้านหน้านี่นะ ตัวภาษาอังกฤษก็ยังอยู่ครบนะครับน็อต คานด้านหน้าก็ไม่มีการแกะน็อตเดิมนะครับ น็อตเดิมสวยงามคานสวยงามทั้งฝั่งด้านซ้ายคานเดิมทุกอย่างนะบังโคลนด้านขวาน็อตเดิมไม่มีการแกะเลยนะครับผิวซอกซับในเดิมๆผิวบางๆ เดี๋ยวเรามาดูออปชั่นภายในกันฮะ เจ้า Mitsubishi Pajero Sport สองจุดสี่ จี ที Premium ปี สองพันสิบหก นะครับ เป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้ออ่ะผมขออนุญาตขึ้นมานั่งด้านบนเลยนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะหนัง เป็นเบาะไฟฟ้านะฮะ ทั้งฝั่งคนนั่งแล้วก็ฝั่งคนขับเลยนะ เบาะหนังแท้เดิมจากโรงงานเลยนะครับ สามารถปรับได้แปดทิศทางนะ เจ้าเบาะตัวนี้นะ เอาขออนุญาตปิดตัวนี้ ตัวนี้กุญแจก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีครบนะ ไม่ว่าจะเป็นกุญแจสองชุด คู่มือการใช้ book service คู่มือการใช้ครบทุกอย่างเลยนะ ตอนนี้เป็นรถบ้านนะครับ ขออนุญาตสตาร์ทตัวนี้จะเป็น push start นะฮะ อ่า สตาร์ทเข้ามาแล้วครับ อ่า เดี๋ยวมาดูเลขไมล์เลยนะฮะ เลขไมล์นี่เป็นไมล์แท้นะครับ รับประกันนะ เราไม่มีการเขี่ยไมล์หรือว่า ตกแต่งเกี่ยวกับเรื่องเรือนไมล์นะ หนึ่งแสนสี่หมื่นโลเท่านั้นนะครับ สำหรับรถ ปี สองพันสิบหก ไมล์ไม่เยอะนะ ผมว่านะ โอเคนะ เป็นรถบ้าน แล้วก็ไม่ใช่รถบริษัท ไม่ใช่รถเช่า ไม่ใช่รถประมูลนะครับ มา เดี๋ยวเรามาดูออปชันภายในเลย คอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นสีดำสวยงามเลยนะครับ แล้วก็เก๊ะด้านข้างฝั่งคนนั่งตัวนี้ก็จะเป็น อ่ะเก๊ะมาตรฐานนะฮะ ก็สามารถใส่สัมภาระได้นะ เอกสารต่างๆได้เลยนะครับ เจ้าพวงมาลัยตัวนี้ก็จะเป็นแบบสปอร์ตเลยนะครับ เป็นเหมือนสี่ก้าน แล้วก็พวงมาลัยก็จะเป็นแบบ multifunction นะฮะ มีโหมดต่างๆนะครับ มาสามารถทั้งฝั่งซ้ายทั้งฝั่งขวา มี cruise control ได้เรียบร้อยนะ มีโทรศัพท์นะ วางสายรับสายได้นะครับ ตัวนี้นะ โอเคนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีแป้น paddle shift สามารถเปลี่ยนเกียร์ที่มือได้เหมือนรถแข่งเลยนะครับ ตัวนี้นะทั้งซ้ายทั้งขวา หน้าจอตัวนี้ก็จะบอกนะ โอเค สวยงามเลยหน้าจอก็จะเป็นมาจากโรงงานมี navigator ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้แผนที่แล้วก็กล้องมองหลังให้ด้วยนะครับนี่อันนี้มีกล้องมองหลังสามร้อยหกสิบนะฮะตัวนี้นะกล้องสามารถมองได้ ทั่วเลยนะครับ แล้วแอร์ตัวนี้แอร์ก็จะเป็นแบบแอร์ออโต้แอร์ดิจิตอลนะทั้งซ้ายทั้งขวาปรับโหมดอุณหภูมิได้นะครับ ช่องแอร์ก็สีหน้าเลยนะครับตัวเกียร์ก็จะเป็นแบบเกียร์ออโต้นะฮะตัวนี้นะครับแล้วก็ฝั่งตรงข้างๆเกียร์ก็จะมีเกียร์ four เกียร์รุ่นใหม่นี้จะเป็นเกียร์ four มี four high four low นี้สามารถปรับแต่งตาม สภาพถนนได้เลยครับอันนี้ตกแต่งง่ายระบบเบรกก็จะเป็นเบรกเบรกไฟฟ้านะครับตัวนี้เป็นเบรกไฟฟ้าเลยนะครับอ่าอัตโนมัติตรงกลางก็จะมีช่องวางแก้วให้เรียบร้อยนะครับสองอันนะครับเกจด้านกลางก็เป็นหนังแท้สามารถเก็บสัมภาระได้ลึกถึงกันนะครับตัวนี้ก็มีตัวชาร์จแบตเตอรี่ให้ด้วยนะครับหนึ่งดอกนะครับ ส่วนไฟด้านหน้าตัวนี้ก็จะมีไฟตรงหน้าเก๋งนะฮะแล้วก็สองดวง พร้อมที่ใส่แว่นกันแดดแว่นสายตา แล้วก็ที่บังแดดฝั่งคนนั่งก็จะมีกระจกให้ด้วยนะครับฝั่งคนขับ ก็มีกระจกเหมือนกันนะเสริม เสริมหล่อเสริมสวยกันได้นะฮะขึ้นมานั่งด้านบนก็จะมีมือจับมาเพราะตรงนี้เป็นรถ PPV ก็อาจจะสูงนิดนึงนะฮะฝั่งคนขับก็จะมีมือฝั่งคนนั่งก็มีเหมือนกันกระจกก็แบบพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับอ่าปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็ ฝั่งคนขับนี่ ด้านฝั่งคนขับก็จะเป็นแบบขึ้นรถแบบออโต้นะ ส่วนฝั่งคนนั่งก็จะเป็นแบบธรรมดาแล้วก็จอกลางตรงนี้ก็มีให้เรียบร้อยนะครับสำหรับ ลูกค้า ที่มี ลูกหลานนั่งอยู่ด้านหลังนะตัวนี้ก็จะมีจอกลางให้เรียบร้อยเลยนะครับสามารถดูหนังฟังเพลงได้เล่นคาราโอเกะก็ได้นะครับตรงนี้เนาะความปลอดภัยในเรื่องขับขี่บนท้องถนนนะแอร์แบ็กทุกอย่างครบทุกอย่างเลยนะครับระบบเบรก เอ บี เอส นะฮะแล้วก็เป็นรถ PPV ที่สูงกำลังดีนะฮะเป็นรถครอบครัวที่สามารถเดินทางไกลต่างจังหวัด ผมว่านะในเรื่องการขับขี่นี่ทัศนวิสัยในเรื่องการมองมองได้ไกลมากตัวนี้แล้วก็การขับขี่การเข้าโค้งซ้ายโค้งขวารุ่นนี้ต้องบอกว่าตอบโจทย์ลูกค้ามากนะขับดีมากๆเลยแล้วก็ประหยัดเรื่องเชื้อเพลิงด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูเบาะตรงกลางกันนะฮะตรงนี้ก็สามารถพับได้นะฮะตอนนี้ถ้าเกิดท่านไม่ได้นั่งตัวนี้ก็สามารถพับได้เลยนะครับนี่นะฮะพับแบบนี้ได้เลยแล้วก็ฝั่งด้านนี้ก็เหมือนกันนะก็พับได้เหมือนกันแล้วก็สามารถเก็บสัมภาระได้ด้านหลังก็จะมีแอร์ อ่าปรับอุณหภูมิต่างๆปรับโหมดต่างๆด้านหลังนะสำหรับลูกค้าที่อยู่ด้านหลังนะมีไฟเก๋งให้ด้วยนะครับ นะตัวนี้นะฮะแล้วก็ด้านหลังนี่ผู้ใหญ่ก็นั่งได้นะเนี่ยผมลองขึ้นไปนั่งดูนะครับ <coughs> สบายเลยข้างหลังสามารถปรับลงไปแล้วก็วางสัมภาระได้ด้านหลังนี่ผมนี่สูงหนึ่งร้อยแปดสิบนะแล้วก็แล้วก็น้ำหนักก็ประมาณสักเจ็ดสิบกว่าโลที่นั่งสบายเลยนะฮะ ฮะเด็กๆก็ยิ่งโอเคเลยแล้วก็ แอร์ก็จะเป็นตามช่องต่างๆนี้นะมองถึงนะหน้าจอก็นี่สบายเลยเล่นซีดีได้ทุกอย่างเลยนะครับ สำหรับราคาวันนี้นะฮะผมก็ ลดแบบราคาให้พิเศษสำหรับลูกค้าที่เป็นแฟนเพจของเราเลยนะครับ เจ้า Mitsubishi Pajero Sport ปี สองพันสิบหก นะฮะ จี ที Premium แล้วก็เป็นรถมือเดียวนะครับแล้วก็เลขไมล์แท้รับประกันบอดี้ไม่มีเรื่องอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะรับประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปีนะสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นะครับ แล้วก็คันนี้ราคาแบบเล่าๆให้ลูกค้าเลยจากราคา หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน วันนี้ผมไม่ขายแล้วครับ ผมขายเหลือ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นรถตัวท็อปนะเป็นรถออฟโรดก็คือขับเคลื่อนสี่ล้อนั่นเองนะครับสำหรับลูกค้าที่ชมรีวิวนี้อยู่อยู่ต่างจังหวัดสนใจอยากได้เป็นเจ้าของนะครับอยากได้ รุ่นนี้เลยสีนี้เลยนะติดต่อทีมงานเราได้นะครับหรือส่งเอกสารให้เราตรวจสอบก่อนนะครับสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นะเรื่องผ่านเรียบร้อยแล้วเราจะนำรถคันนี้ไปบริการส่งถึงหน้าบ้านท่านนะท่านไม่ต้องลงมานะฮะเราสามารถถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอให้ท่านดูทุกซอกทุกมุมให้ลูกค้าเลยนะครับให้เห็นเด่นชัดเลยว่ารถคันนี้สวยจริงนะครับแล้วก็รถมือเดียวจริงๆเลขไมล์แท้จริงๆนะครับ สำหรับวันนี้ผมเซลจีนะฮะต้องขอลาคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วก็มีของแถมให้ลูกค้าแล้วก็รถสวยๆราคาเบาๆมานำเสนอกับลูกค้าอีกนะครับสำหรับวันนี้ขอลาเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ